9. ถ้าเติมถ้วยจนปริ่มมันจะหก ถ้าลับมีดจนคมมันก็จะทื่อ วิ่งตามเงินความมั่นคงหัวใจก็จะไม่มีวันผ่อนคลาย มุ่งเอาใจคนอื่นตัวเองก็จะกลายเป็นนักโทษของเขา ทำงานของเจ้าให้เสร็จแล้วถอนตัว เป็นทางเดียวที่จะพบกับความสงบเย็น 10. กล่อมใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน ให้อยู่แต่กับหนึ่งเดียวดั้งเดิมนี้ได้ไหม ผ่อนคลายร่างกายให้อ่อนนุ่มเหมือนร่างเด็กทารก ได้ไหม วางภาพภายในใจลงจนไม่เห็นอะไรในใจ นอกจากแสงเรืองๆได้ไหม รักและนำผู้คนโดยไม่บังคับเขาทำตามใจเจ้า ได้ไหม รับมือกับเรื่องเป็นเรื่องตายด้วยวิธีปล่อยให้สถานการณ์พาไปเอง ได้ไหม ถอยหลังออกจากความคิด เพื่อจะรู้สรรพสิ่งได้ไหม ให้กำเนิดเลี้ยงดู มีทรัพย์โดยไม่เป็นเจ้าของ ทำโดยไม่หวังผล นำโดยไม่พยายามควบคุม นี่จึงจะเป็นอำนาจที่แท้จริง